ไอ้พ้น
สวัสดีครับ
พิสัยนี่ก็บ่ได้ใช้ยา
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับก็
เหรอ เดี๋ยวเอาวิกละเทือมั้งเพิ่นป้ายยา
สวัสดีนะ ช่วง เช้าๆตรู่เลยนะ FC ในวันนี้
หนาวอัน
ก็ตื่นแต่เช้านะครับทุกท่าน
ทาอัน ยามฝนน่ะอ๋อของบ่ปุ๋ยนั่น
นะ
บัดที่นี่เพิ่นว่าเศร้าบ่เพิ่นว่า
ก็มีทาง พี่น้องนะ FC นะครับบุกขึ้นมาหาผมถึงบ้านนะครับ
เศร้ากรีดบ่
นะ
เพิ่นจะไปหน้างานด้วยได้วันนี้นะ
ใช่ไปทำงานด้วยนะฮะที่ผมเล่าให้พี่น้อง FC ฟังใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะว่าจะมี FC นะฮะมาหาผมนะครับก็ ชื่อเหมือนผมเลยนะครับ FC ทุกท่าน
ที่มากับพระคราวนู้น
นี่นะฮะพี่น้องมาแล้ว <laughs> นี่ครับ FC ตัวยงนะฮะพี่น้อง FC
เพิ่นว่าอันพระอาจารย์เพิ่นว่านะ
มาโทษรถตัว
ก็ วันนี้เนาะเพิ่นจะไป
เพิ่นตัวบ่
โทษเดี๋ยวนี้หลักฐานมันมีโทรศัพท์มาโทษเขาได้
ทำงานด้วยนะครับ
เออ
เครื่องจึงเป็น
แม่นเหรอ
เพิ่นมาเพิ่นก็เลยได้เนาะเลยทางเขาเลยเนาะเพิ่นว่า
มาโทษ
เลยทางเขาลง
อืม
ทางไหนนอเพิ่นว่า
เลยปากซอยอะนะ เลยถามอันชาวบ้าน
ที่มากับพระอาจารย์ในวันนั้นเนาะทุกท่าน
แต่ทุกมื้อนี่ผู้ใดว่าโทรเขานี่
ก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
บ่ได้เลย ยิ่งโทรเขา
รู้ได้
นะฮะ
เครื่อง
ติ
นะ
โทรเขาเครื่องหน่อยฮู้จักโลดคันโทรบ่ติดปุ๊บนี่มันสิมีข้อความเข้าเลยว่ามีคนโทรหา
ก็ไม่ไกลนะ FC ประมาณ 1ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงเนาะ
จ้า
นะครับ
อันเอียงก็เขาเอิ้นเอียงก็ลูกศิษย์เพิ่นบอกมานำน่ะนะ
ก็ถึงนะครับ ก็รู้สึกโอ้ดีใจดีใจเนาะ
ลูกศิษย์ก็เอาเก้าอี้
เอาเก้าอี้มาให้เพิ่นนั่งนะ
เก้าอี้เขาก็ไปปะอยู่สวนแต่ ไปรถพัก
ก็ มาถึงประมาณ ตี 4กว่าๆเนาะทุกท่าน <laughs> มาเดี๋ยววันนี้ก็จะไป ลงพื้นที่นะ ที่หน้างาน ถ้าพี่มาช่วยแบบนี้เนาะทุกท่านโอ้วันนี้อาจจะเสร็จนะครับ <laughs> แต่ก็ ไม่อยากจะให้เสร็จไวเนาะทุกท่าน เพราะว่าผมจะได้ไปบ่อยๆหน่อย <laughs> นะ
ไปบ่อยก็ไม่ดีนะ
<laughs> อากาศก็เย็นนะครับช่วงเช้านะฮะ FC ก็เลยมาก่อไฟผิงนะครับ
ที่พุ่น
นะ <laughs> นี่นะครับพี่น้อง
มาแต่บ้านเนี่ยขับรถมานอนเขาวงตีสี่ขึ้นมา
เนาะ ก็ เป็น FC จาก ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
ก็คือตื่นแต่เช้าใช่จ้ะ เอาเรือไปลงบ่
ยอดน้ำกรดบ่ <laughs>
มันจะลงกด
โอ้สมุนเลย มาก่อไฟให้ก็มาเลยเนาะ อากาศมันเย็นเนาะทุกท่าน
เหงาเป็นนอน
นะเพิ่นว่านอนเนาะสิไปหน้างานสิกินข้าวสิไปเลยบัดนี้
<laughs>
เพราะว่าเสียงกันได้ไปวัดแจ้งเขาโรงเรียน
ก็คุยสเปเฮระกันนะครับพี่น้อง
จ้า
นะโอ้ถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้เราคงไม่รู้จักกันนะพี่เนาะ <laughs> รู้จักกันทางโซเชียลนะครับ พี่น้อง FC นะ <sighs> โอ้ทำโซเชียลนี่ก็ได้รู้จักกันเยอะเนาะ
มันก็มีทั้งผลดีและผลเสียแหละ
นะ ใช่
คนดีมากกว่าผลเสีย
นะ
ผลเสียคือคนที่อิจฉาคน
<laughs> แมน
ใช่ใช่ใช่ นี่นะ
คนพวกนั้นมันไม่ทำอะไรมันหาแต่เรื่องแขวะชาวบ้าน
อืม เห็นไหม นะฟังนะปอบยะปอบเหลืองนะ มึงอย่าชอบแขวะนะ
ไม่มันไม่ทำอะไรหรอกคนประเภทนี้มันมีอยู่ทุกพื้นที่
ยุ่งเรื่อง ของชาวบ้านเนาะ เนาะ
คนอิจฉาคนไม่ทำอะไร
อืม <laughs>
คอยหาเรื่องชาวบ้านมันมีอยู่ทุกพื้นที่
ใช่
นั่งหาแต่เรื่องเขาเนี่ย
ไม่ทำอะไรหรอกวันๆพวกนี้
อืม จ้องจะผิด
อยู่บ้านก็มีอยู่บ้านก็มีอยู่บ้านผมมีประจำ
เหรอ ครับ
บ้านเราก็มีแหละแต่เราไม่ค่อยเข้าบ้านเนาะเราไม่ค่
<laughs>
ไม่เอาหูไปนาตาไปไร
อยเข้าไปในหมู่บ้าน
อืม นะวันนี้พี่เขาก็จะมาช่วยนะ FC เนาะ โอ้ดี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 
เฮาแต่ขึ้นทั้งหนาเนาะมื้อนี้เนาะ
ขึ้นด้านหน้าขึ้นฝาด้านหน้าก็
ขึ้นแต่หนาให้มันแล้ว
ทำการชาร์จนะสว่านนะ
น้องตายโอ้เพิ่นดีใจเพิ่นเว้าให้หมู่ปันหมู่ฟัง
ได้ตุ๊กตาไว้บนนี้ด้วย
เออ <laughs>
นี่นะ
<laughs> อุ้มแต่ตุ๊กตาอุ้มแต่น้องหมาเพิ่นโอ้ยตายน้องหมานั่นมันเหงาแล้วว่ะมันอันนี้หมดแล้วไปเล่าให้เพื่อนฟังหนูได้ฟ้าบ้านได้บ้านใหม่แล้วเพิ่นว่า
อืม อ่า
หมู่เพิ่นก็หลายหลาย
แม่ยางรถเรานี่ต้องเข้าร้านแล้วนี่ ไม่อยู่ เติมลมเมื่อวานเนาะ FC เนาะ
ทำบ้านให้แกเสร็จก่อนเนาะ
แปรดับเซบแล้วนี่ เนาะน่าจะซึมหรือเปล่าเนาะ
เติมลม อันนี้ปั๊มลมเติมลม
เดี๋ยว มีโยปั๊มเดี๋ยวเติมไว้
เติมลมขึ้นแม่แรงถอดล้อมันก็รู้
<laughs> เอาไปจุ่มน้ำบ่
แน่นะว่าจุ่มน้ำมันก็รู้ว่าหัวใส่
นะก็ชาร์จแบตไว้เนาะทุกท่านนี่ครับ มาแต่เช้าเลยเนาะทุกท่าน
แต่บ่มีหยังเป็นตาที่โตนเล็กน้อยเนาะ
นี่ เดี๋ยววันนี้ก็เตรียมพร้อมเนาะ
บ่ได้เรียน
วันนี้ก็น่าจะได้ยิงแค่ฝาโอ้เสื้อนี่ยังไม่เอาลงเลย
เรียน
มาถึงบ้านก็
นี่จะว่า
ทำงานของตัวเองนะฮะ
ล็อกอากาศเนี่ย
นี่เป็น
เรื่อง
เสื้อแถมนะ
คนไปเรียน
นี่ครับ
ไปเรียน
เอาไปเรียนประจำ
พี่คนก็ซื้อ ปลาท่องโกเนาะทานกาแฟเรียบร้อยนะครับ
ถ้าเปิดโอกาสให้ลูกอ่ะเขาก็ไป
ถ้าเปิดโอกาสให้หมอไปเรียนหนังสือแล้วผมก็อนาคตไปไกลแล้ว ตื่น ถามแม่เขาว่าจะเปิดโอกาสให้ลูกไปมีอนาคตว่า
ป.6แล้วได้เนาะ
ใช่
เตอร์
เออน้องเตอร์บ่
ป.6แล้วเนาะ
แม่นป.6
ถ้าอยากสอบ
ย่านได้
ถ้าเพิ่นเปิดโอกาสให้ลูกเพิ่นไปอยู่นำเรียนหนังสืออนาคตก็สิไปไกลกว่า
ใช่ใช่
บ้านไหนก็สิมา
กลัว
อีกจักหน่อยก็คบหมู่บ่ดีก็ไปทางบ่ดี
แม่นครับ
ก็สิมาตีหัวหมาด่าแม่ขี้ข้าแม่ฆ่าพ่ออย่างเงี้ย เล็กน้อยทุกมื้อนี้มัน ตัวนี้มันใกล้ตัวโพดพวกยาเสพติดนี่มันใกล้
แม่น อันดับแรกนะยาเสพติดแล้วครับ
มันหลาย
เนาะมันหลาย
เนาะ
ทุกวันนี้เนาะ นะก็ล่าสุดเนาะทุกท่านข่าวออกมานะครับ
ที่บ่ปะไอเดียแบบนี้เนี่ยห่วง
โจรที่ลักขโมยเนาะนะล่าสุดก็ตำรวจมา เอาตัวอยู่ที่บ้านเลยนะคุมตัวอยู่ที่บ้านนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะอยู่ที่เตางอยนะครับ ก็มี ทางชาวบ้านบอกว่า เป็นคนบ้านกกตูม <laughs> โอ้เสียชื่อเลยเรา ว่าเราบ้านกกตูม นะมาลักขโมยอยู่ที่ อำเภอเตางอยเนาะ นะ ล่าสุดลักขโมยอะไรนะรถไฟฟ้าเนาะ รถไฟฟ้านะครับ ก็ เขาเอาเรื่องถึงที่เลยนะฮะทุกท่านเนาะนะเมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานหรือวันก่อนเนาะที่ตำรวจมาเอา
วัน
มาบุกถึงบ้านเลยนะฮะ
พุธหรือวันพฤหัสนี่แหละงัดบ้าน
ใช่งัดบ้านเข้าไปจับเลยนะฮะ ก็ปลอดภัยหน่อยเนาะ ทีนี้นะครับ
ไอเดียไปเตะฟุตบอลน่ะ กุญแจน่ะพับใส่หมวกกางเกงเนาะ <laughs> เผลอไม่ได้นะ
ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ